ไปดีนี่เขาจะมาสุดแล้วราคาก็ลดอยู่เจสาดเจ็ดสบเด้อันนี้เนาะนี่เนาะลดราคาเจิบสี่เปอร์เซ็นาะแต่ว่าถ้าต้องซื้อให้รวา้เปอยู่เจ็ดเจ็ดอยเจ็อยหกขึ้นเมื่อไม่สามารถซื้อได้ถ้าพทน้อยฮต้ไม่คิดใส่นดยังอ่นี่เป็ดตมาดูสีขาอยเนาะไ่คิดจะนีด้ยสีลอยตาก็สี่อนึ่คือเหลือตัวนี้ประมาณนี้ก็ซื้อได้สองแล้วเจะจัดการเปิดห่อเจ็ดลอ็อยตายเลยอันนี้เขาจะสื้อทางเนาะิดนไปตาสูตรนี้ เรากรตุ้นเนาะนามิเนาะสามลอยตอนนี้ถืออยู่เป็ลอยป็นลอยจะสกเก็นเนาะจะมาเอาตัวนี้แบบนี้ชนนี้เก็บตัวอนนสุดส่งเก็บอนดีบอกก่อนนะเอาส่งมีน้ำนะกอันีกี่ลอยไดหนึ่งสองสามี่ห้าหกเ็เ็ยางโอเคี๋ยวซื้อลยโอ้โหซื้อเลยเนาะเดี๋ยวจะลองเปลี่ยน เปลี่ยนส่วนรตรนสิเจ็เลยนะอ๋อออกมาเป็นเหมือนเดิมเลยที่กไล่ตามอยู่เลยนะอ่ะสมเร็จปรแกรสื่ออ๋อสื่อไปมันชือว่าชือว่าชือว่าถึงแล้เดียว่นี้เลยาเอ้สดตงัวร้อนเราจะดินมา

quá trộn lắm. Ui, nó lặng, đừng lặng, đừng Nên người ta tài. Cắt xuống Thôi, thôi, thôi. Xấu thế này. Ui, đừng này. าชีวิตเป็นแท้เสียรถมาโอ้โหไม่โอเคครับพี่น้องครับกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฝากกดซับสไครต์